ผมเป็นคนหลงไหลป่า เป็นคนที่ ที่รู้สึก ถึงความสงบของธรรมชาติ ที่มันซึมซับ เข้าสู่หัวใจของเรา และรู้สึกว่าเรากำลังค้นพบตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อเราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ อยู่ท่ามกลางป่า ชีวิตของผมส่วนใหญ่ ในทุกเช้า ในก่อนที่ พระอาทิตย์จะตกดิน ก็มักจะมีเวลาอยู่กับธรรมชาติ มีเวลาอยู่กับการเขียนหนังสือ มีเวลาอยู่กับความสงบเงียบ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าโลกใบนี้มันช่าง เต็มไปด้วยความงดงามของชีวิต ที่เราจะต้องค้นหาค้นพบความหมายและคุณค่าของชีวิต ด้วยตัวของเราเอง อย่ามีข้อแม้หรือเงื่อนไขกับชีวิตมากเกินไป จนทำให้เราติดกับอยู่กับความคิดของเรา ออกมาจาก ความกลัวความรู้สึกผิด เรียนรู้ที่จะ ให้อภัยตัวเอง และก็ปรับปรุงแก้ไขชีวิต หรือ mindset ตัวเอง ให้เรารู้สึกว่าเราสามารถที่จะเลือก สิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของเราได้ ด้วยตัวของเราเอง